ขับรถเที่ยวเมืองโอตารุ มีที่กินที่เที่ยวที่ถ่ายรูปสวยๆที่ไหนบ้าง ตามเจินเจินมานะครับ ท่านผู้ชมครับที่เมืองโอตารุนี่ถือว่าเป็นเมืองท่าสำคัญนะครับของฮอกไกโดเลยนะครับ ที่นี่เนี่ยจะมีพวกของทะเลนะครับ ทั้งของสดและของแห้งเป็นจำนวนมาก เพราะถือว่าเป็นเมืองที่มีอากาศเย็น เพราะฉะนั้นของสดของแห้งนี่จึงมีรสชาติอร่อยมากจริงๆครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มาถึงเมืองโอตารุนะครับ ก็จะต้องไปที่ตลาดซังคาคุเป็นอันดับแรก เพื่อที่จะไปชิมข้าวหน้าปลาดิบที่มีหลากหลายมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเซซามิหรือซูชิที่นี่สดอร่อยมากๆเลยครับ พวกเราได้ทานข้าวหน้าปลาดิบที่ตลาดซังคาคุนะครับ ก็ถือว่าได้สมความตั้งใจเลยนะครับ ที่มาเที่ยวฮอกไกโดนะครับ เมื่อเราออกจากตลาดซังคาคุนะครับ เราเดินทางไปที่โรงแรมโตริฟิโต ซึ่งอยู่กลางใจเมืองของโอตารุนะครับ ซึ่งโรงแรมนี้จะอยู่ห่างจากคลองโอตารุไม่ไกลครับ เดินแค่ 5 นาทีก็ถึงแล้วครับ นี่ก็คือเป็นสถานที่เที่ยวที่สะดวกสบายในการเดินเที่ยวครับ พวกเราเดินทางมาถึงคลองโอตารุ ได้เห็นความสวยงามของหลอดไฟระยิบระยับรอบๆคลอง ถ่ายรูปกันเพลินเลยครับ รอบๆคลองโอตารุเนี่ยจริงๆแล้วเป็นโกดังสินค้านะครับในอดีต แต่ปัจจุบันเขาทำเป็นร้านค้าทำเป็นร้านอาหารนะครับ ต้อนรับนักท่องเที่ยว นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็จะมีโรงงานเป่าแก้วที่มีความสวยงามอยู่ข้างคลองด้วยครับ และที่นี่ก็เป็นที่ถ่ายรูปสวยๆ ของคลองโอตารุด้วยครับ การถ่ายหนังถ่ายละครผมก็เชื่อว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ดีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นละครซีรีส์ของเกาหลีหรือญี่ปุ่น หรือหลายๆประเทศนะครับ เวลาไปถ่ายทำวิวสวยๆ คนก็อยากจะไปถ่ายกับคู่รักที่นั่นบ้างครับ หลายคู่คงจะได้รูปภาพแห่งความประทับใจกลับไปกันเยอะมากเลยนะครับ ตอนเช้าวันรุ่งขึ้นผมเดินทางมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีครับ ที่นี่เนี่ยโดยรอบของอาคารเนี่ยจะมีอาคารสวยๆมากมายให้เราถ่ายรูปครับ โดยเฉพาะตรงจุดนี้นะครับท่านผู้ชมจะเป็นจุดแลนด์มาร์คของเมืองโอตารุเลยครับ หน้าพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีเนี่ยจะมีหอนาฬิกาไอน้ำนะครับ ซึ่งเป็นทางยุโรปที่มอบให้นะครับ ซึ่งหอนาฬิกาไอน้ำเนี่ยทุก 15 นาทีเขาจะเปิดหวูดนะครับ แล้วมีเสียงเพลง ซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้ครับ ด้านในของพิพิธภัณฑ์นะครับ มีสินค้าขายเป็นจำนวนมาก นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกโคมไฟหลอดแก้วนะครับ ซึ่งเมืองโอตารุนี่เขามีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการเป่าแก้วนะครับ มีหลอดแก้วเครื่องประดับเกี่ยวกับแก้วสวยๆมากมาย แล้วก็ยังมีพวกเซรามิก แล้วก็โดยเฉพาะที่สำคัญเลยก็คือเกี่ยวกับพวกกล่องดนตรีนะครับ มีหลายแบบหลากหลายมากเหมาะที่จะซื้อไปเป็นของฝากมากเลยครับ ที่รอบๆพิพิธภัณฑ์นะครับท่านผู้ชมก็จะมีร้านกาแฟสวยๆอยู่หลายรอบนะครับ โดยเฉพาะร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่มีตุ๊กตาคิตตี้เป็นจำนวนมากเลยนะครับ ซึ่งเป็นร้านกาแฟเกี่ยวกับคิตตี้ครับ ถนนซากายมาจินะครับก็เป็นอีกถนนหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมที่จะมาเดินเที่ยวกันนะครับ ที่นี่มีร้านตกแต่งสวยๆนะครับ มีทั้งร้านอาหารและก็ร้านขนม และก็ของขายที่ระลึกเป็นจำนวนมากครับ ซึ่งถนนนี้อยู่ห่างไม่ไกลนักจากพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีครับ สำหรับอาหารเช้าของพวกเราวันนี้นะครับ เราเดินทางเข้าตลาดนันตลุนะครับ ซึ่งเป็นตลาดบ้านๆที่มีของสดของแห้งเป็นจำนวนมาก และเราก็สั่งข้าวหน้าปลาดิบมาทานกันให้เบื่อไปเลยครับ เสร็จแล้วพวกเราก็เดินทางขับรถไปเที่ยวต่อ จากเมืองโอตารุ มุ่งหน้าสู่เมืองอาซาฮิกาวะนะครับ และที่เมืองอาซาฮิกาวะมีที่กินที่เที่ยวอะไรบ้าง ติดตามคลิปต่อไปของเจินเจินนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เจินเจินด้วยนะครับ